ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอุด้งนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครเจ้า Cid หรือว่าเจ้าชาโดเทพเบียวของเรานั่นเองครับผมดีดีช็อปรับ gift game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Vanguards Arise Crossover Anime Ranger X พร้อมขายรหัสไก่แบบต่างๆ รับฟาร์มและ AFK ทุกอย่างในเกม เติม Robux แท้ปลอดภัย 100%เข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลยครับผม ก็เจ้าตัว Cid นะครับเป็นตัวละครระดับ Mythic เนาะแล้วก็ trait ที่ผมได้มาเนี่ยเป็น trait Overlord นะครับผมแล้วก็ stat เนี่ยผมไปทำมาได้ประมาณนี้จริงๆครับก็คือ damage เป็น A บวกครับ cooldown เป็น S แล้วก็ heal เนี่ยหรือว่าเลือดนะครับเป็น A บวกครับผมและในตอนนี้นะครับ Cid ของผมก็มีเลเวลอยู่ที่ 55 นะ ซึ่งก่อนที่ผมจะไป EVO เนี่ยผมก็จะให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่าตัว Cid เนี่ยจะมีแอนิเมชันการโจมตีและสกิลแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับผมโอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า โดยผมก็จะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับว่าก่อน EVO เนี่ยตัว Cid มีแอนิเมชันการโจมตียังไง และสกิลแต่ละอันมีแอนิเมชันยังไงบ้างนะครับ โดยในร่างนี้นะครับ Cid ก็จะมีสกิลทั้งหมด 3 สกิลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในเรื่องการโจมตีเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับ คลิก 1 2 3 4 5 ในการโจมตี 5 ครั้งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกดสตาร์ทกันเลยครับ โอเคมา เดี๋ยวผมก็จะกดให้ดูทีละอันเลยนะครับ ว่าแต่ละอันเนี่ยมีรูปแบบเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคมาสกิล Z ครับผม ปุ๊บ ก็จะเป็นการมุดลงไปนะแล้ว Cid ก็จะฟันรอบๆนะครับ แล้วก็พุดขึ้นมาแทง พุดขึ้นมาแทงอะไร ก็เหมือนโดดขึ้นมาแทงนะครับผม ต่อไปสกิล X นะครับผม ตีก่อน สกิล X ของ Cid เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็จะเป็นการ heal นะครับ แล้วก็สกิลนี้ของ Cid จะสามารถ heal เพื่อนได้ด้วยนะครับผม โอเค มาดูสกิล C กัน สกิล C ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ปุ๊บ Cid ก็จะเป็นการชาร์จแล้วก็ปาดไปข้างหน้านะครับผม เกียร์มันก่อนโอเค โดยรวมแล้วในร่างนี้นะครับ รูปแบบการโจมตีแล้วก็สกิลแอนิเมชันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Cid ร่างก่อนที่จะ EVO นะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะไป EVO ตัว Cid กันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทุกอย่างด้วยนะว่าของเนี่ยหาจากไหนบ้างนะครับ อันดับแรกก็ให้เราว้าไป EVO กันเลย แล้วก็ไปหาจอมันบูตัวนี้นะครับผม ก็กดเข้าคุยไปเลยครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นของ Cid นะ มันจะเขียนเลยครับว่า weapon Cid นะครับผม โดยของที่มันต้องการเนี่ยก็จะมีตะปู มีเนื้อนะครับ แล้วก็มีซุป แล้วก็มีข้าวปั้น แล้วก็ดาวนี้นะครับ โดยตะปูซุป แล้วก็ดาวเนี่ยหาได้จากใน raid เลยครับ ก็คือ raid ที่รีทุกๆ1ชั่วโมงครับ แต่ต้องเลเวล25ก่อนนะ ก็ไปหาเลยครับ ก็จะมีโอกาส drop 3 อันนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็เนื้อเนี่ยหาได้จากด่านวันพีซเลยครับ act ไหนก็ได้ครับ ลงไปเลยครับ มันก็จะได้เนื้อเหมือนกันนะ แล้วก็ข้าวปั้นเนี่ยหาได้จากด่านนารูโตะเลยครับ ก็ลง act ไหนก็ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ราคาในการ craft เนี่ยอยู่ที่ 5,000 นะครับผม ก็สามารถเอามา craft เป็นดาบเจ้า weapon ของ Cid ได้เลยนะครับ และทีนี้หลังจากที่เรา craft ดาบนี้มาแล้วปุ๊บ ก็มาที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ แล้วเราก็เลือก add ตัว Cid ไปเลยครับ นี่ โดยกุญแจเนี้ยก็จะหาได้จากใน raid เช่นกันนะครับผมบอกเลยว่า drop ยากพอสมควรนะ แล้วก็ก่อนที่ทุกคนจะ EVO เนี่ยผมแนะนำให้ไปทำ stat มาก่อนนะ ซึ่งผมก็ทำได้แค่เนี้ยเนี่ยก็จะเป็น A บวก S แล้วก็ A บวกนะครับผม คือไอตัวเรียงผมมันหมดแล้ว ก็ได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ ในการ EVO เนี่ยก็จะใช้เงินทั้งหมด 25,000นะครับผมบอกเลยว่าฟาร์มตาแตกโคตรๆนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามากด EVO นะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะผม กดไปเลย นี่นะครับ ตอนเรา EVO ไปแล้วเนาะ ตัวเหมือน base stat หรือเปล่า base stat ของตัวละคร Cid นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ จาก damage 8.6 เนี่ย ก็จะเป็น 10.6 cooldown ลบ 6.7 ก็จะเป็นลบ 7.9 แล้วก็เลือดเนี่ยจาก 5.2 ก็จะเป็น 10.6 นะครับผม แล้วก็ตัวชื่อเนี่ยจะเขียนว่า Cid Evo เนาะ โอเค นี่แล้วก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับ stat ก็ขึ้นไปเลยนะ ก็เป็น S ลบ S บวก แล้วก็ S ลบ ผมทำได้แค่นี้จริงๆนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันนะครับว่า ตัว Cid ในร่างนี้นะครับ ร่างที่ Evo แล้วเนี่ยจะมีรูปแบบการโจมตีแล้วก็ skill จะมีอะไรเพิ่มมาบ้าง แล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่า Cid ร่าง Evo เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จะมีรูปแบบการโจมตีเปลี่ยนไปไหม แล้วก็มี skill อะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ โอเค มาดูกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับที่ skill เนาะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจะมี skill ตัว V เพิ่มขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ skill I am Atomic นะครับผม จะเป็นท่า signature ของเขาหรือเปล่า ซึ่งคิดว่าน่าจะใช่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีแบบคลิกซ้ายนะดูนะว่าจะเปลี่ยนไปไหมครับผมจะลองตีนะ โอเค 1 2 3 4 5 ถ้าที่ดูก็เหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ เดี๋ยวผมลองคลิกรัวๆนะ 1 2 3 4 5 โอเค เหมือนเดิมนะครับ รูปแบบการโจมตีตอนคลิกเนี่ยจะเหมือนเดิมเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill กันนะครับว่าจะเปลี่ยนไปไหมหรือว่าจะเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็จะไปดู skill V ที่เพิ่มมาใหม่กันนะครับผม ไป มาเรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ มา skill Z นะครับผม กดไปเลย โอเค skill Z ก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็คือมุดเข้าไปฟันฟันแล้วก็โดดออกมาแทงนะครับผม skill X เป็นไง เหมือนเดิมไหม โอ้ skill X ยังเป็น heal เหมือนเดิมนะครับผม โอ้แต่เหมือนจะ heal แรงขึ้นนะเท่าที่ผมดูเหมือนจะ heal แรงขึ้นนะครับผม โอเคมา skill C เป็นไง โอเค skill C ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม skill C เหมือนเดิมนะก็เป็นชาร์จพุ่งไปนะอ่ะทีนี้เรามาดูท่า signature skill V กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคมา 3 2 1 ไป โอ้ โห มี cutscene ด้วยนะครับ ก็จะเป็น cutscene I am Atomic อือหือสุดเบียว โอ้โห มี cutscene ด้วย มี cutscene ด้วยนะทุกคนโคตรเท่ บอกเลยว่าโคตรจะเบียวนะครับผม โอเค เดี๋ยวต่อไปไปดู gameplay ที่ผมลองสู้กับบอสดีกว่าว่า ตอนที่เรากดทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคไปครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวตัว Cid ที่ EVO แล้วนะครับ โดยรวมแล้วผมบอกเลยว่าโคตรชอบนะครับ โดยเฉพาะ Ultimate I am Atomic เนี่ยแม่ง cutscene โคตรเบียวโคตรเท่แล้วเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดด้วยนะครับผม ก็ใครที่อยากจะลอง EVO Cid เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าแนะนำเลยจริงๆครับ คือในส่วนตัวผมรู้สึกว่า Cid เนี่ยเป็นตัว Mystic ที่ balance ที่สุดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องที่แบบว่า damage ดี มี heal แล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่สามารถเล่นโซโล่ได้ดีครับ แล้วก็เอาตัวรอดได้เก่งนะ คือ damage Cid ไม่ได้แย่เลยนะครับ แล้วก็ skill heal เนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะ คือ heal เพื่อนได้แล้วก็ heal ตัวเองได้ โดยเฉพาะหลังจากที่ EVO มาแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัว damage ได้เลยนะ คือก่อนอันนี้ Cid ที่ไม่ได้ EVO เนี่ยผมเห็นเขาว่าเขาจะให้อยู่ใน tier ที่มันเป็น meta support ใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่าตัว Cid เนี่ยจริงๆแล้วมันไปได้หมดเลยครับผม คือมันเป็นตัวที่ balance ระดับหนึ่งเลยก็ประมาณนี้ครับ ก็ในคลิปนี้ถ้าสมมุติว่ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะนำเสนอในครั้งต่อไปนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ